ร่วมกันภาคภูมิใจกับรางวัลอันยิ่งใหญ่และทรงเกียรติจากยูเนสโกในการเป็นเจ้าภาพเมืองหนังสือโลก ถือเป็นความสำเร็จจากการร่วมมือร่วมใจของ แปดสิบเก้า ภาคีเครือข่ายและกรุงเทพมหานคร ที่ได้ร่วมกันระดมความคิดสร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นพันธกิจ เก้า ประการ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะขับเคลื่อนและส่งเสริมการอ่านอย่างจริงจัง เพื่อสรรสร้างสังคมให้เป็นมหานครแห่งการอ่าน หนึ่ง สร้างหอสมุดเมือง สอง จัดตั้งพิพิธภัณฑ์การ์ตูนไทย สาม สร้างวัฒนธรรมการอ่านเพื่อนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมการคิด สี่ ส่งเสริมการอ่านในเด็กและเยาวชน ห้า ตามหาวรรณกรรมสำหรับคนกรุงเทพ หก ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหนังสือวิทยาศาสตร์เพื่อการคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ เจ็ด สนับสนุนการอ่านหนังสือพัฒนาจิตใจ แปด ผนึกกำลังเครือข่ายเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมต่อเนื่องไปไม่หยุดนิ่ง เก้า เตรียมความพร้อมสู่การเป็นเจ้าภาพ ไอ พี เอ Congress สองพันสิบสี่ การได้รับตำแหน่งเมืองหนังสือโลกในครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ส่งเสริมปลูกสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เจริญงอกงามขึ้นในสังคมไทยอย่างยั่งยืน เพราะการอ่านคือกระบวนการสำคัญในการพัฒนาก่อให้เกิดความเข้าใจและสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับคนและสังคมให้ก้าวหน้าในทุกด้านรื่นรมมีสันติสุขและสันติภาพ เพราะการอ่านคือพื้นฐานของชีวิต Bangkok Read for Life และในวันนี้ภารกิจของการเป็นเจ้าภาพเมืองหนังสือโลกได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งต้องอาศัยการร่วมมือร่วมพลังจากทุกภาคีเครือข่ายและคนกรุงเทพทุกคน ต้องช่วยกันผนึกกำลังรวมใจกันเปรียบดังนักกีฬาที่ลงแข่งขันอย่างเต็มกำลังเพื่อคนทั้งชาติเพื่อประกาศศักดิ์ศรีของการเป็นเมืองหนังสือโลกให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิสมกับที่เป็นรางวัลของเราทุกคน